สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเที่ยวไปวิ่งอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องอยู่บ้านกันแน่เลยนะคะ จิ๊บก็เหมือนกันนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ไปวิ่งไหนเลยนะคะ แล้วก็ work from home ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็เนื่องจากอยู่บ้านนานนะคะ ก็ไม่ค่อยยืดเส้นยืดสายก็มีออกกำลังกายบ้างนิดหน่อย แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะเป็นการนั่งๆกินๆนอนๆนะคะ ซึ่งปัญหาที่ตามมานะคะ ตอนนี้ ปวดหลังค่ะ หรือสำหรับบางคนอาจจะ work from home อยู่บ้านแบบ โต๊ะคงโต๊ะคอมมันไม่ได้ถนัดอะเนาะ บางคนก็ปวดหลังเริ่มมีอาการปวดหลังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ จิ๊บจะมารวบรวมท่าบริหารแก้ปวดหลัง วันนี้เราจะทำกันที่นี่เลยนะคะ ห้องนอนตื่นมาเราก็สามารถยืดเส้นยืดสายได้เลย หรือว่าตอนเย็นก่อนนอนเราก็ยืดเส้นยืดสายได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเที่ยวไปวิ่งผ่านทาง Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย